ตัวนี้มีไซส์หน่อย
อ๋อตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์โอ้โห โอ้โหตัวนี้มีไซส์
ถ้าเราไม่อยู่สับมันไม่เจออะไรเลย กลับมาว่างเปล่าเลยอะ
โน้มแล้วครับ ดึบดึบครับ โอ้โห ฝาหลังฝนครับ ไซส์น่าจะอยู่ประมาณ
โลกว่า
โลกว่า โอ้ยโอ้ย
เข้า
ติดหาง สวาย โอ้ สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมายบ่อนกฟิชชิ่งครับ เป็นบ่อแถวบางปะอินครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมด4คันครับ วันนี้ก็มากับน้องครับ เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ โปรโมชั่นช่วงนี้ก็คันละ100 บาทครับปลาออกได้หมด บ่อก็ค่อนข้างจะร่มรื่นครับ วันนี้จะมาตามล่าหาปลานิลครับไม่รู้ว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมหรือเปล่า เมื่อกี้ยังไม่เปิดคลิปน้องก็ได้ยี่สบไซโลมาตัวครับ เพิ่งตีเหยื่อลงชุดแรก เหยื่อวันนี้ก็เป็น สูตรลำโบมครับ เป็นสูตรลำโบมที่เหลือจากทำไว้รอบที่แล้วครับว่าจะไปตกอ่างทองไม่ได้ไป วันนี้ก็มากับจอมซนครับกิกกี้ ดุกดิกไม่รู้วิ่งไปไหนครับ โอ้ วิ่งไปนู่นแล้วครับดุกดิก ดิก โอ้วิ่งไปสักไกลเลยครับ เมื่อกี้ได้ปลายี่สบมาร้องลั่นบ่อเลยครับ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยครับเพิ่งตีลงแต้มแรกมาแล้วครับไม่รู้ปลาอะไร น่าจะเป็น นวลจันทร์หรือเปล่าไม่งั้นก็ยี่สบ
นี่ครับพี่ มีกับน้อย
โอ้ยี่สบครับ โอ้ย
นี่แหละไม่อยากใช้สวิงสั้นเพราะอย่างนี้แหละ
โอ้โห เอาดุกดิก
ดูดิเอาดูดิกันลูก
ดุกดิกดุกดิก ไซส์ก็ประมาณโลครับไซส์ประมาณโล แต้มแรกครับยังไม่เปิดคลิป อ๋อ รถเกี่ยวข้าวครับ โอ้มาอีกตัวแล้วครับอีกแต้ม โอ้โหตัวนี้ไม่ถึงโลมั้งเนี่ย
ไม่ถึงแล้ว นี่มันต้องไปอย่างนี้ดิ
ตัวนี้ไม่ถึงโล
พอดี
หลุดพอดี โอ้ ดุกดิกครับจะเอาปลา
ดูดิจัดการมัน
<laughs> ตัวนี้ไม่ถึงน่าจะ8-9 ขีด8 ขีด8
ไม่ถึงอยู่อะ
ขีด
ได้เลยครับดูดิได้เลยใช่ไหม
<laughs> ปลานิลตามล่ายังไม่เจอเลยครับ ส่วนมากจะเป็นยี่สบ
ต้องไปอย่างนี้สิ
โอ้ปูดเลยครับปูดเลย ปูดเลยวิ่ง กินคันกระดกครับนึกว่าไม่อยู่ ดุกดิกนั่งจ้องเลยครับ เข้ามาเรื่อยๆ ดุกดิกจ้อง
ตัวนี้มีไซส์หน่อย
โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์โอ้โอ้ โอ้โหตัวนี้มีไซส์
แรกเลยว่าไม่อยู่สับมันไม่เจออะไรเลย กลับมาว่างเปล่าเลยอะ
ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับตัวนี้
เบ็ดมันจะเกี่ยวปากมึงเดี๋ยวปลดเบ็ดออกก่อน อย่าให้กัด
<laughs> ดุกดิก <laughs> ดุกดิกจ้องครับ ดุกดิกจ้องยัง
ไม่เข้าปากนะ
ไหนโชว์หน่อย ตัวนี้มีไซส์ โอ้โหพายุฝนครับเมื่อกี้ ไปนู่นละ เปียกกันหมดเลยครับ
กลางล้มเสร็จหมด
โอ้กลางร่มเสร็จฝนหยุด โอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆครับ ตอนฝนตกก็ได้มา2 แต้มครับ ตกอย่างหนักเลยครับ เก้าอี้ ปลิวหล่นลงไปกลางคลองครับอยู่นู่นละ โอ้ กระชังเกือบลงครับลมแรง
ถ้ามันไม่มีง่าไม้แล้ว
โอ้ หนักเลยครับ โน้มแล้วครับ ดึบๆครับ โอ้โห ฝาหลังฝนครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นปลาอะไร โอ้ย
จีน
ปลาจีน ไอ้ส้มไอ้จีนโอ้ สวยครับ มาอีกแต้มครับ ลื่นเลยครับเมื่อกี้ เกือบล่วงน้ำ โหทางนี่แบบ
ผมไม่ได้ถอดรองเท้าเลยลากมันกลับไป
พันไหม
ไม่พัดสูงหมดแล้ว มันจะยอมง่ายแบบนั้นละ
ให้รู้ปลาอะไรครับ โอ้เกือบ ลื่น
ของก็ยี่สิบ
เหมือนสวายเลยอะ แวบๆเหมือนสวายเมื่อกี้ เฮ้ยสวายว่าแล้ว
สว่าง
เห็นปากมันไง
ไม่เคยเป็นบึก
โอ้ ไซส์น่าจะ เบ็ด 0.5 นะ
เนี่ยหวานเลยไม่ได้ปิดกระรอกเลย
<laughs> พอดีใส่ 0.5 ไว้ โอ้ เอามันยากหน่อย ค่อยๆเล่นครับ ตัวเบ็ดเล็ก 0.5
เอาหัวขึ้นมายังไม่ยอมอีกนะ
<laughs> ไซส์น่าจะอยู่ประมาณ
โลกว่า
โลกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ต้อนไม่ต้อนไม่ต้อน
<laughs> ติดหาง
ไหวหรือเบื่อ
สวาย โอ้
แหมมึงแอบมาขโมยไก่เลยกระบอกไปแล้วมึงนะ
ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ มาอีกแต้มแล้วครับ ไม่รู้สวายหรือยีสบ แล้วทางก็ลื่นมากเลยครับเนี่ย ต้องถอดรองเท้า โอ้ ลื่น
มาง่ายอยู่
อุ้ยอุ้ย มาสวยๆมาสวยๆ อุ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ส่ง
ไอ้ส่ง
อย่าเข้าต่อไม้นะมึง
<laughs> ไหนอ่ะอยู่นู่นละ
นี่ไม่อยากบังคับมันเยอะ
ปากมันในนี่ไงปากมันในนี่ไวขาดไว
ปากมันเปื่อย
โอ้โห
เข้าแต่ตอไม้เนาะชิบหาย
โอ้โห โอ้โห ไซส์ก็ ประมาณโลแหละครับไซส์ขนาดนี้ ไซส์โล โอ้โห ตัวนี้ผมเพิ่งเอาขึ้นมาครับกินอีกคันครับ ฝาหลังฝนครับ อันนี้ปลาจีนครับไซส์ก็ไซส์โลครับ
ถ้าพี่ไม่เอาสวิงพี่จะสวิงสั้นใช่ไหม
สวิงตัวนี้แหละ อันนี้อะไร
เหมือนเดิมให้ส่งเขาเดี๋ยวทำไมฝนตก
โอ้หลังฝนตกเป็นปลาจีนครับ ไซส์ประมาณโลครับ
เฮ้ยไม่ลอยได้ละ
<laughs> อึบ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  อ๋อ โอ้ลื่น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 
ลื่นดิ
โอ้ <laughs> ตายตายตาย ลื่น โอ้ กินสองคันติดเลยครับ แต่ลื่นครับ ทางแบบ ลื่นมาก มาอีกแต้มแล้วครับ ไม่รู้ ปลาจีนหรือยี่สบ คันนี้ก็กินครับ โอ้โหกดแล้วกดแล้วกดแล้ว ซับ โอ้โห
ขากล้องก็ไม่เอาออกมา
โหหลุดเลยครับโอ้โห เหลือคันหนึ่งครับ เสียดายครับหลุด
ไม่น่าหลุดนะ
เดี๋ยวที่ตักกัน โอ้โหกินสองคันเลยครับคันหนึ่งวัดไม่ทันมัน
ไปแล้วตามพี่แล้ว เด็กคนนี้ขึ้นอะไรพี่
มาพันกัน ปลาจีนครับ โอ้เสียดายครับตัวหนึ่ง วัดไม่ทันครับ มัวแต่ ให้ดูปลายคัน เหยื่อก็ได้สองก้อนครับเดี๋ยวตีสองก้อนก็ น่าจะพอดี5 โมง เดี๋ยวลงอีก คนละคันครับเหยื่อพอดี ก็น่าจะ5 โมงพอดีก็เดี๋ยวก็เก็บกัน โอ้ มาอีกแต้มแล้วครับ โอ้ ยิ่งจะกลับยิ่งกินดีครับ
เฮ้ยปนิน
เฮ้ยปลาอะไร
ปนิน
ไม่ใช่นิน
ใช่ป่ะ ไอ้ทรง
ไอ้ส่งไอ้ปลาจีน โหดิ้นดีจริงๆ
เม็ดสุดท้ายก่อนกลับบ้าน
โอ้โห
ของพี่มันดึงยื้งแล้วมันปล่อยหย่อนไง ก็จะไปสับไปนี่กระตุกก่อน
เหลือ3คันครับ พอดีครับ5 โมง ไซส์ก็ ไซส์ปลาน่าจะอยู่ประมาณโลครับ แต่ละตัวบางตัวก็อาจจะ8ขีด9ขีด ได้เวลากลับแล้วครับตอนนี้ก็5 โมง วันนี้ชุ่มฉ่ำครับ เจอพายุฝนทั้งลมทั้งฝน นึกว่าจะแห้วครับวันนี้ ก็ถือว่า มาเช็คหมายครับ เช็คหมายบ่อฟิชชิ่ง เห็นนะเขาบอกว่า วันอาทิตย์ที่ผ่านมาปลาเงียบๆครับ เข้าเป็นบางจุด บรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นครับ ค่าคันก็ตอนนี้โปรโมชั่น100 บาทปลาออกได้หมดไม่ต้องชั่ง เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการครับ
โยนใส่กองขยะครับพี่
โอ้โอ้ลื่นลื่น <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นมาข้างบนครับ ผลประกอบการครับ ตามล่าหาปลานิลไม่ได้ครับก็ ปลายี่สบ ปลาจีนแล้วก็สวาย คันละ100 บาทครับก็ถือว่าโอเคครับ
หลุดไปเยอะครับ
หลุดหลายแต้มเลยครับวัดไม่ทัน ทางก็ลื่นฝนก็ตก ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ ไซส์ก็โลกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ